ย้ำเรื่องสำคัญหลายๆ ครั้ง นอกเหนือจากประโยชน์ที่ว่ามา การเขียนยังมีข้อดีมากๆอีกอย่างหนึ่งครับ นั่นคือ เราสามารถอ่านซ้ำได้ บางครั้งคนเราแค่ฟังครั้งเดียวก็อาจจะเข้าใจได้ไม่ทั้งหมด ยิ่งจะทำให้จำจนเอาไปทำเป็นนิสัย ยิ่งหนักเข้าไปอีก เราจึงจำเป็นต้องย้ำในเรื่องเดิมๆอยู่บ่อยๆ ซึ่งจุดนี้แหละครับ ที่การเขียนและการสร้างประโยชน์ให้กับหัวหน้าได้ ไม่ว่าจะเป็นที่ The Body Shop หรือ Starbucks ผมเชื่อว่ามีพนักงานไม่น้อยที่ได้รับฟังเรื่องเดิมจากผมซ้ำไปซ้ำมานับสิบครั้ง เพราะผมมองว่าถ้ามันเป็นเรื่องสำคัญหรือจำเป็นต้องพูด ต่อให้เราพูดมันสักกี่สิบครั้งก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร และไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระ แต่เพราะสำคัญจึงต้องพูดย้ำ ดังนั้นพูดออกมาโดยไม่ต้องสนใจว่าจะเคยพูดไปแล้วหรือยัง หรือจะเขียนลงกระดาษอีเมลหรือเว็บไซต์ไปเลยก็ได้ เรื่องแปลกอีกอย่างหนึ่งก็คือ บางครั้งลูกน้องก็เข้าใจในสิ่งที่เราพูด แต่บางครั้งจู่ๆกลับไม่เข้าใจขึ้นมาอย่างนั้น ทั้งที่เป็นเรื่องเดียวกัน นั่นอาจเป็นเพราะสภาพจิตใจ ณ ขณะนั้นกับประสบการณ์ที่ทำให้พวกเขาตีความสิ่งที่ได้ยินแตกต่างกันออกไป ด้วยเหตุนี้การพูดเรื่องเดิมซ้ำๆจึงเป็นการกระทำที่มีประโยชน์ ผมแนะนำให้คุณพูดซ้ำโดยไม่ต้องคิดมากเลยครับ เมื่อไม่นานมานี้ผมได้รับอีเมลที่ทำให้ดีใจมากจากพนักงาน The Body Shop คนหนึ่งที่ยังติดต่อกันผ่าน Facebook ว่า ผมยังสอดจดหมายข่าวของคุณอิวตะไว้ในสมุดบันทึก และเอาออกมาดูบ้างเป็นครั้งคราวอยู่เลย พอเห็นแบบนี้แล้วผมชื่นใจจริงๆ ถึงแม้การเขียนให้ได้ติดต่อกันทุกสัปดาห์จะลำบากเอาการก็ตาม ขอบคุณครับ